Hello Hi โอ้ยสุมาเธอ โอ้โหมาได้เลยอะ
โอ้
มาได้เลย
กันนะปี หน้าบ่ได้อ่ะหน้าเจนนี่มาเลยอะ
มีคนข้างหลัง
ไทยก้นเขาเลยเด้ออ่ะนะมันไทยก้นสู่เขาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาให้ค่ะ กินหอยบำรุง
มาได้ ห้ามจูบ
ใส่ป่าเลย มันจะไทยแล้วเหรอ
โอ้น้ำลายมันย่อยตัวน่ะ
เอ้ยอยู่นี่
ในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เรา
ไม่ได้อยู่ข้างห้องหนูแล้วนะ ทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างมาด้วยกัน
นับเป็นช่วง
เราจะ เขาดีอะไรเขาหายคะคะหูพี่เขาหายค่ะ แล้วอยู่ทำงาน เต้นตามเต้นตามพี่หยินแล้ว ข้างล่างด้วยข้างล่างด้วย
คอยมาทัก ขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอด
ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
ไม่รู้อ่ะ
วิดีโอวิดีโอเจ้า พี่น้องไหวเปล่า
พี่น้องไหวไหม ไม่รู้ว่าหน้าตัวเองเป็นยังไงบ้างอะ
ดูสิ
อะไร
เอมโทรศัพท์อยู่ข้างล่างอยู่ตรง ภาคขึ้นมา
ทำวิดีโออยู่
ทำแป้งลูกวะ
ฮะ
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายขาตัวเก่า เจ้าอย่างแอม
จะเอาอย่าง